ข่าวด่วนครับทุกคน หน้าแบ้ๆนี่แหละจะพาพ่อโจรวย หน้าแบ้ๆนี่แหละจะพาพ่อโจจับเงินพันล้านนะครับ ล่าสุดครับทุกคนบอสโจยมนินทร์เนี่ยก็ได้เผยคิวงานน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ เรียกได้ว่าปังสุดๆครับ ไม่ว่าจะเป็นงานพรีเซนเตอร์ครับ งานไลฟ์ครับ งานทีวี จอคิวรอเพียบ และที่สำคัญครับทุกคน มีงานรีวิวสีเบเยอร์ด้วย โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะครับ บอสโจยมนินทร์ครับทุกคนได้เขียนปฏิทินเอาไว้นะ บอกว่าเป็นงานพ่อลูก ตั้งใจรับงานแค่นี้นะครับ เพราะจะได้พักและซ้อมวงครับทุกคน ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับบอสโจเนี่ยก็ได้เผยอีกด้วยนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมีการทำคลิปที่บ้านอุ๋งอิ๋งด้วยเป็นงานสีเบเยอร์ สุดยอดมากๆครับทุกคนวันที่ 13 นี้นะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็คือนัดรวมหมอลำนะครับ วันที่ 14 นะครับรายการทีวีคุยแซบโชว์แต่ว่าเลื่อนออกไปครับทุกคน วันที่ 15 รายการหมอลำไอดอลนะครับกทมเช้า วันที่ 16 ครับทุกคนมีงานไลฟ์กาแฟโสมบ่าย 3 นะครับที่กทมนั่นเอง เรียกได้ว่ากาแฟนี้หลายคนก็คงทราบกันดีนะครับ เป็นทางพี่เบิ้ลปทุมราชกับคุณนุกธนดลเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ เป็นกาแฟชื่อดังเหมือนกันนะครับ ต่อมาครับเป็นงานไลฟ์ของกังนำคลินิกครับ อุ๋งอิ๋งเนี่ยไลฟ์ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ในวันที่ 17 นี้นะครับ และวันที่ 19 ทำคลิปสีนะครับที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ทุกคนงานนี้อยากดูมากๆ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าสีเบเยอร์เนี่ยติดต่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยโอ้โห มายาวนานมากๆเลยนะ ตั้งแต่พ่อช้างเนี่ยได้ประสานงานไปทางทีมงานบอสโจยมนินทร์นะครับ และตอนนี้ก็ได้คิวเป็นที่เรียบร้อยดูสิครับทุกคนต้องจองคิวข้ามปีนะสำหรับซูเปอร์สตาร์คู่พ่อลูกนะครับ และงานต่อมาครับทุกคนก็จะเป็นงานถ่ายรายการตี 10นะทุกคนวันที่ 20 นะครับกรุงเทพมหานครนะครับทุกคนเรียกได้บอกว่ารายการนี้อุ้มข่าวกระแสเคยพูดเอาไว้นะครับว่าเป็นรายการที่เขาเปลี่ยนมาเป็นกลางวันนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นตี 10 Day นะครับ ซึ่งมีคุณแพทณปภาเนี่ยมาร่วมด้วยนะครับกับพิธีกรนั่นเอง หลายคนก็อยากเห็นโมเมนต์พี่แพทณปภานางเอกช่อง 3 เนี่ยมาสัมภาษณ์อุ๋งอิ๋งนะว่าจะเป็นยังไงบ้าง และนะครับรายการนี้ก็จะพูดถึงนะครับโอ้โหความเป็นไปเป็นมาของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ความเป็นไปเป็นมาของศิลปินที่ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอยากดูแน่นอนครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับทุกคนทางด้านบอสโจก็ยังเผยอีกนะครับว่า วันที่ 22 นะครับกราบหลวงปู่ศิลากลางคืนเนี่ยคอนเสิร์ตสาวน้อยนะครับที่ร้านจงเจริญจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็ร้านอาจารย์ลิงนะครับทุกคนนี่เลย แล้วก็เป็นวันที่ 24 บอสโจก็จะเป็นวิทยากรนะครับ เรียนโซเชียลที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับทุกคนก็ถือได้ว่าโอ้โหคิวงานแน่นสุดๆนะครับสำหรับบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับถือว่าเป็นคู่พ่อลูกคู่บุญตัวจริงนะครับที่ เวลาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยเขาก็จะมีแต่ความสุขมีความเฮฮาครับทุกคน อย่างเวลาที่น้องกับพ่อโจเนี่ยถ่ายคอนเทนต์ด้วยกันนะครับ อย่างคอนเทนต์สปอนเซอร์M150 ครับทุกคน อันเนี้ยถ่ายแค่ไม่กี่วินาที คนแห่ดูเป็นล้านครับทุกคนหนึ่งเลยเนี่ย คนก็อยากจะเข้าไปดูความน่ารักของคู่พ่อลูกว่าเขาหยอกอะไรกัน ที่สำคัญเลยก็คือสินค้าที่ได้มาโปรโมทนั่นก็คือสปอนเซอร์ของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นก็คือเครื่องดื่ม M150 นะครับ ก็จะได้แบบว่าโอ้โห ยอดดูแล้วก็ได้ยอดคนนึกถึงไปตั้งเป็นล้านคนแน่ทุกคนเห็นไหมครับ เราได้เห็นคู่พ่อลูกเนี่ยได้ถ่ายสินค้าด้วยกันถ่ายโปรโมทด้วยกันแล้วเนี่ยเราก็อยากจะกินใช่ไหมครับ M150 นะทุกคนนะสำหรับพ่อลูกคู่บุญนะครับ แล้วก็สีเบเยอร์เนี่ยเป็นงานที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสอยากดูมากๆ เพราะว่าเป็นการทำคลิปนะครับทุกคนแล้วก็อาจจะมีสัมภาษณ์อุ๋งอิงพ่อโจแบบนี้ครับทุกคน แล้วก็ถ่ายที่บ้านน้องด้วยที่สำคัญที่เราอยากเห็นนะครับ เชื่อว่าสีเบเยอร์มีแต่ได้กับได้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเลือกใช้อะไรนะครับ แฟนคลับเนี่ยก็แห่มาดูแล้วก็อยากจะใช้ตามครับทุกคน และสีทาบ้านโอ้โหต้องบอกเลยว่าสีทาบ้านสีเบเยอร์เนี่ยเป็นสีในตำนานอยู่แล้ว และยิ่งมาสนับสนุนอุ๋งอิงอีก ยิ่งแต่จะปังไปหน้าแล้วทุกคนต้องบอกแบบนี้เลยเพราะว่าอย่างที่บอกนายช่างศรีสะเกษสร้างบ้านเนี่ยเขาใช้สีเบเยอร์ในการทาบ้านให้กับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนแล้วก็เห็นบอกว่าติดต่อมายาวนานมากๆแล้วนะ ตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะครับ ต้องบอกแบบนี้เพราะว่าอุ้มอิ่มกับพ่อช้างเนี่ยได้มีการ โทรคุยกันอยู่นะครับว่าพ่อ สรุปแล้วน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยจะได้เป็นพรีเซนเตอร์สีเบเยอร์หรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงนะครับพ่อช้างเนี่ยก็บอกว่างานเนี่ยประมาณ เป็นการรีวิวประมาณนี้นะครับน้องอุ้มอิ่มประมาณนี้พ่อช้างก็ได้บอกอุ้มอิ่มแบบนี้นะครับก็คือเป็นงานแบบถ่ายคลิปแล้วก็รีวิวว่าสีมันดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับทำไมถึงเลือกใช้สีเบเยอร์ งานก็น่าจะออกมาเป็นประมาณนั้น อยากดูมากๆครับทุกคนเพราะว่าเราเนี่ยจะได้เห็นทุกส่วนของบ้านน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแบบใกล้ๆใกล้ๆเลยนะครับทุกคนต้องบอกแบบนี้เพราะว่าเขาน่าจะมีทีมงานของเขาอะไปถ่ายทำกันเลยครับทุกคนนะอยากดูมากๆเลยนะครับ แล้วก็โอ้โหคิวงานของพ่อโจก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วพ่อโจยังเน้นอีกนะครับว่ารับแค่นี้เพราะว่าจะได้พักครับทุกคนอย่างที่บอกว่ามีรายการเนี่ยหลายรายการนะโทรเข้ามาหาพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิงนะครับแต่ว่าพ่อโจเนี่ยก็เลือกที่จะรับแค่นี้นะครับ เนื่องจากว่าก็กลัวว่าลูกสาวจะไม่ได้พัก แล้วก็กลัวว่าทางวงเนี่ยจะแบบว่า คือจริงๆเขาก็มีงานวงงานซ้อมงานอะไรต่างๆครับทุกคนที่ plan เอาไว้นะครับ และช่วงนี้อุ๋งอิงก็ถือว่าพักเต็มที่แล้วก็เนี่ยต้องมาวิ่งงานอีกครับทุกคนซึ่งเป็นงานที่ต้องบอกว่ากำลังพอเหมาะพอควรนะครับ ไม่ได้แบบว่าแน่นจนเกินไปงานทีวีเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แบบโอ้โหวิ่ง 1 วัน 2-3 งานนะครับ ก็วันหนึ่งก็จะประมาณแค่ 1รายการเท่านั้นเองนะครับทุกคนแต่ละรายการก็คือบอสโจก็คือเลือกแบบเด็ดๆทั้งนั้นเลยมีคุยแซบโชว์ด้วยนะแต่ว่าเลื่อนออกไปก่อนนั่นเองครับทุกคนแล้วก็ มีทางด้านหมอลำไอดอลด้วยนะครับวันที่15 16 นี้ก็จะเป็นไลฟ์กาแฟโสมนะครับบ่าย3นะครับแล้วก็17นี้กังนำคลินิกกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ มีการถ่ายทำคลิปบ้านน้องอิงเนี่ยสีเบเยอร์ด้วยนะครับแล้วก็มีรายการตี 10อีกด้วยนะครับทุกคนสุดยอดมากๆเลยนะครับแล้ววันนี้ครับทุกคนอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็รีบเอาข่าวเนี่ยมานำเสนอทุกคนเลยนะครับเนาะ นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าพ่อกับลูกเนี่ยเขาเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยคือมันจะมีแบบรัศมีอะไรบางอย่างเนาะทำให้คนเนี่ยติดตามมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้คลิปเนี่ยทะลุล้านมากยิ่งขึ้นด้วยฐานแฟนคลับอุ๋งอิ๋งแล้วก็ฐานแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมารวมตัวกันเพื่อที่จะมาดูคู่พ่อลูกเนี่ยก็มีแต่จะปังไปหน้านะครับก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ด้วยกันแล้วกันนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับหลายคนเนี่ยบอกว่ารายการที่น้องไปออกเนี่ยบางรายการก็คือโอ้โหอยากดูมากๆแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นรายการที่แบบเคยดูมาแบบนานแล้วในอดีตก็เพิ่งจะกลับมาดูรายการทีวีบนจอแก้วอีกครั้งเมื่ออุ๋งอิ๋งไปออกนี่แหละใช่ไหมครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วหนึ่งสิ่งเลยที่อิมพูดเอาไว้เสมอก็คือการที่จะทำให้น้องมีงานพรีเซนเตอร์เข้ามีงานไลฟ์เข้านะครับก็เราต้องไปดูทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นทีวีเองหรือแม้กระทั่งในช่อง YouTube เองเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปดูเพราะว่า1เลยครับทำให้น้องมียอดวิวแล้วก็มีเรตติ้งที่สูงนะครับสปอนเซอร์หรือว่างานพรีเซนเตอร์ product ต่างๆเนี่ยก็จะได้เข้าน้องมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอุ้มอิ่มฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับแล้วก็โอ้โหนะครับเป็นกำลังใจให้กับคู่พ่อลูกอุ๋งอิงแล้วก็พ่อโจด้วยกันแล้วกันครับ